กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ผมมีเรื่องหารือกับท่านประธานหนึ่งเรื่องครับหลังจากที่ผมได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนครับถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งของพี่น้องชาวตำบลปากแพรกหมู่ที่เก้าหน้าหมู่บ้านไพศาลวิวครับ ผมได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ในตอนกลางคืนครับท่านประธานเพื่อดูว่าพื้นที่ที่ก่อสร้างเนี่ยเป็นในลักษณะไหนนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่กำลังวางท่อระบายน้ำและก็ทำถนนใหม่ครับ จุดนี้ครับท่านประธานไม่มีไฟสัญลักษณ์อะไรเลยที่ทำให้ประชาชนรู้ว่าเป็นเขตก่อสร้าง แล้วก็ มีอันตรายเชือกที่กั้นก็ขาดครับท่านประธานไม่สามารถกั้นอะไรได้เลยครับ ไฟเตือนต้นทาง เข้าหน้าหมู่บ้านก็กระพริบอยู่แค่เพียงดวงเดียวครับ เหล็กบางจุดก็แหลมคมมากประชาชนใช้รถใช้ถนนไม่มีความปลอดภัย เหล็กไม่มีความปลอดภัยครับดังนั้นเนี่ยผมจึงฝากเรียนท่านประธานผ่านไปยัง เทศบาลตำบลปากแพรกและบริษัทผู้รับผิดชอบในโครงการนี้ครับให้รีบเข้ามาแก้ไขโดยด่วน เพื่อไม่ให้ประชาชนของกระผมครับได้รับอันตรายในอนาคตขอบพระคุณครับ